ล่าสุดเลยค่ะ ก้องวายุ และก็น้องเจนนี่โตเกียวมิวสิคค่ะ บินลัดฟ้าเว้ยบินลัดฟ้านะคะ บินไปที่ประเทศไต้หวันจ้า แม่แม่ FC นี่เรียกร้องคักค่ะ น้องต้องเป็นน้องก้องกับน้องเจนนี่นะคะ แล้วก็มีครูชินจัง แต่ว่าบังเอิญครูชินจังติดงานบวชในมื้อนี้พอดีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ ก็ถือว่าคอนเสิร์ตในไต้หวันบ่เฮ็ดให้แม่แม่ FC ที่จ้างไปนี่ผิดหวังเลยค่ะ เป็นหยัง <laughs> มีเสียงแทรกนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อค่ะ เป็นหยังนะคะ คือบ่เฮ็ดให้ผิดหวัง มื้อคืนค่ะ อันแม่ผู้ใหญ่นี่เขาไปเบิ่งในไลฟ์สดของน้องเจนนี่เนาะ ในเพจน้องเจนนี่ก็ถือว่า โอ้ ม่วนแฮงพี่น้อง พอเจนนี่กับก้องขึ้นนะคะ FC นี่แบบหลายคักค่ะ แล้วก็ FC นี่แบบกรี๊ดกราดกัน แล้วก็เหมือนว่า FC เยอะนะคะ แล้วก็ม่วนคักพี่น้อง ข่อยก็บ่ฮู้ว่าข่อยสิอธิบายความม่วนนั้นเป็นแบบใดนะคะ เพราะว่าต้องไปเบิ่งในไลฟ์สดเอาเนาะ เพราะว่าบางคนนี่เบิ่งในไลฟ์สดอาจจะฮู้ว่าอัน FC นี่คือแบบชอบมาก ชอบก้องกับเจนนี่คักพี่น้อง แล้วสิ่งสำคัญนะ ก้องกับเจนนี่มื้อคืนค่ะ เอนเตอร์เทนหน้าเวทีได้แบบเลิศแฮง เลิศแบบใดนะคะ คือเขาเนี่ยเข้ากันดีกับ FC เหมือนกับว่าหยอก FC ก็เป็นนะคะ เฮ็ดให้ FC มีความสุข ม่วนในเสียงเพลงนะคะ ม่วนในการหยอกของก้อง คือก้องเนี่ยจะมีบุคลิกที่แบบว่าเป็นคนมักเล่นอยู่แล้วเนาะ มักเล่นมักหยอกอยู่แล้วพี่น้อง FC ก็มัก เจนนี่ก็มักเล่นมักหยอกคือกัน ก็คือทั้งก้องทั้งเจนนี่คือถ้าขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันก็ถือว่าเป็นแบบโปรเฟชชั่นอลสุดๆแล้วในเรื่องของการเอนเตอร์เทนนะคะ แล้วก็จะมีอยู่ช็อตหนึ่งแม่ผู้ใหญ่แอบเห็นเด้อ อันนี้ก็คือขอชื่นชมน้องเจนนี่ เจนนี่เซตตัวเองได้ดีมากพี่น้อง อาจจะมี FC อาจจะกึมๆแล้วล่ะ เพราะว่ามื้อคืนเพิ่นขึ้นดึก อาจจะกึมๆแล้วก็คือสิมาบาย สิมาบายเจนนี่ แบบอารมณ์แบบฉันกึมแล้ว ฉันอยากจะบายจังซี้นะ พอเจนนี่เห็นว่าเขาสิบาย เจนนี่แบบว่ามีสติแล้วก็เซฟตัวเองดีมากเลยจ้ะ ก็เดินถอยออกไปเลยค่ะ จังหวะนั้นคือแม่ผู้ใหญ่เห็นก็เลยรู้สึกว่าเจนนี่เขามีสติตลอดในการขึ้นเวที ก้องคือกันจ้ะ เห็นก้องจะลงไปเล่นนำจั่งซั้น ก้องก็เซฟตัวเองนะคะ เห็นคลิปออกมานี่คลิปม่วนพี่น้อง คลิปแบบก็สนุกมากนะคะ แล้วก็เบิ่งแม่แม่ FC นี่มีความสุขมากจ้ะ เบิ่งหน้าเวทีนี่คือ ม่วนกันคักค่ะพี่น้อง ก็คือคอนเสิร์ตอันนี้ก็คือเฮ็ดให้ FC ถึงโตเฮาเองแหละ คนที่ดูในไลฟ์สดแล้วก็ในไต้หวันนะคะ คือประทับใจนะคะ ไม่ผิดหวังเลยเนาะ สำหรับตัวก้องและก็ตัวเจนนี่เองนะคะ ก็ถือว่าเป็นศิลปินอีกสองท่านที่มีความสามารถด้วย มากด้วยความสามารถ คือเจนนี่ก็เก่ง เฮ็ดได้หลายอย่าง ฮ้องเพลงก็ได้ หมอลำก็เป็น เต้นก็เก่ง ก้องคือกันจ้า ทั้งร้องทั้งเต้นนะคะ ขายของก็เป็น <laughs> ทั้งสองคนเลยจ้ะ แม่ๆ หลายๆ คนเห็นนะคะ ก็อาจจะแบบว่า เอ๊ะ อันสองคนนี่แบบไปคอนเสิร์ตกันสองคน บ่มีคนไปดูแล เขาจะดูแลตัวเองได้ไหม เขาจะเซฟตัวเองไหม ในการขึ้นคอนเสิร์ตเทื่อนี้ เนี่ยค่ะ ในคอนเสิร์ตครั้งนี้มันเฮ็ดให้เห็นเลยว่า ก้องกับเจนนี่สามารถทัวร์รอบโลกไปทุกประเทศได้เลยค่ะ